สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมจะมาแนะนำในการหรี่ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ของ Toyota Fortuner ตัว Leader นะครับ ทีแรกตัวนี้ก็ไฟมันสว่างเวลาขับกลางคืนแล้วมันสะท้อนตา มันแยงตามากๆครับทำให้การขับรถนั้นไม่ดีเลยทำให้ปวดสายตามาก หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ เกือบจะซื้อแบบสวิตช์ไฟหรี่เหมือน Toyota Fortuner Champ นะครับ ก็ทีนี้ไปดู YouTube ของคลิปหนึ่งของน่าจะเป็น Toyota ขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็เอามาเสนออีกทีหนึ่งนะครับ วิธีก็คือจะมีปุ่มตรงเซตตรงนี้รีเซ็ตตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ให้มันขึ้นที่เห็นเป็นแสงสว่างใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับที่จะมีอยู่ 5 ขีดแล้วก็กดลงไปนะครับ กดแช่ไว้เลยนะครับ มันก็จะลดนะครับ นี่นะครับ กดจนถึงกดแช่ไว้เลยมันก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยถ้าเวลามันสะท้อนตานะครับ1 2 3เนี่ยอันนี้คือเบาที่สุดนะครับ แล้วถ้าเราจะให้มันเป็นปกติก็กดแช่อีกทีหนึ่งก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ กว่าจะรู้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่ใช้ Fortuner ที่หาตัวหรี่ไฟหน้าปัดเวลาขับกลางคืนนะครับ มันจะแยงตามากๆ คือมันจะสว่างมากครับ หวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ